รวมรถมือสอง jk ค่ะ มานำเสนอเก๋งมือสองให้ท่านได้รับชมนะคะ สีสันตามรูปเลยนะคะทุกท่านมีตำหนิบางจุดบางที่นะคะ คันนี้ Honda Jazz ค่ะ Jazz ห้า ประตูนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รถเครื่องดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี พร้อมใช้งาน เอกสารมีครบค่ะ ภาษี หกแปด นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ภายในเบาะหนังนะคะ ภายในกว้างขวางค่ะ พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน เจ้าของดูแลกันเป็นอย่างดีด้วยนะคะ และมาส่งต่อด้วยที่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถอยู่โคราชนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามหรือว่าโทรนัดดูรถทดลองขับ ท่านติดต่อกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป แนะนำให้นัดหมายล่วงหน้าก่อนค่ะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเอง ไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงเลยค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ